สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องนามาตามน้องแพตตี้น้องแพตตี้เด็กมีเซนส์บอกเลข2ตัวหางเดียวพี่น้องเอาไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าน้องบนหายตัวใดไปเลยค่ะ
วันนี้มาตามน้องแพทพี่น้องอ๋อน้องแพทก็ใส่ชุดนักเรียนค่ะแท้เพิ่งจะมาจากโรงเรียนติลูก
โดย
กินข้าวกับหยังไปโรงเรียน
กินกับไข่
เก็บไข่ติไปโรงเรียนยางไปบ่หรือได้จังใดไป
บางทีก็ย่างบางทีก็ขึ้นรถ
บางทีก็ยางบางทีก็ปั่นจักรยานไปนะลูก น้องแพทเพิ่นก็ไปเขาโรงเรียนน้องแพทเพิ่นก็ไปมาจากโรงเรียนพี่น้องเอ้ย แพทไปโรงเรียนเขาใส่เสื้อแขนยาวอย่างนี้เหรอลูก มันห่อนเนาะมันห่อนแดดปุ๊ เอาพี่น้องจะมาถามน้องแพทว่า1 ตุลาคม 68นี่น้องแพทเพิ่นฝันไปเพิ่นได้เลข เพิ่นมีเลขบ่พี่น้องน้องแพทได้มีเลขตัวใดงวดนี้ลูก
05
05 สองตัวนี่ติลูก05แม่งดากลับไปพร้อมกับพี่น้อง0550เวลามักบนหรือมักล่างลูก
ล่าง
เน้นล่างเนาะ ลามักเน้นล่างเลขมันนี่บ่แม่นเลขความฝันพี่น้องเลขได้มาแต่ไสลูก
อีหลามักแรงอีหลาบอกว่ามันสิมา
เวลามั่นใจว่าเลขตัวนี้คือเป็นเลขโชคลาภนะลูกเนาะ อ้าวพี่น้องสรุปน้องแพทพี่น้องน้องแพทเพิ่นเด็กน้อยมีเส้นพี่น้องเพิ่นมันยังบ่ทันฝันเด้อพี่น้องงวดนี้เพิ่นยังบ่ทันฝันแต่เพิ่นมีเลขมากในใจนะพี่น้องและเพิ่นมั่นใจว่าเลข งวดนี้มันต้องมีศูนย์พี่น้องเพิ่นก็เลยจับหลักใส่เป็น05ลูกเนาะ อ้าวพี่น้องเพิ่นมั่นใจว่างวดนี้เพิ่นมั่นใจ งวดนี้มีศูนย์นะพี่น้องเพิ่นก็เลยให้05พี่น้องเน้นล่างพี่น้องแมงดากลับให้พร้อมหาศูนย์พี่น้องเอาก็ขอบคุณน้องแพทในไลน์ที่ให้แนวทางขอให้ FC มีโชคมีลาภกับน้องแพทนะคะแคปหน้าจอไว้ด้วยพี่น้องเด้อไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย1 ตุลาคม 68บ่แน่พี่น้องอาจจะเป็นโชคเป็นลาภของ FC ก็ได้พี่น้องเอาก็ขอบคุณน้องแพทในไลน์ที่ให้แนวทางขอ FC มีโชคมีลาภกับน้องแพทนะคะ นี่มาชมบรรยากาศพี่น้องบ้านแม่วังดาฝนตกพี่น้องน้ำขึ้นพี่น้องเอ้ยพี่น้ำขึ้นพี่แล้วพี่น้องฝนตก เมื่อวานฝนตกบางแห้งหนึ่งพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศนะพี่น้องเด้อเนี่ย ฝนตกฝั่งนี้ก็น้ำเต็มฝั่งพี่น้อง น้ำเต็มฝั่งพี่น้อง ช่วงนี้ก็ของกินหลายพี่น้องบ้านแม่วังดาทั้งเห็ดมีทั้งเห็ดทั้ง จี้โปมทั้งจิ้งหรีดพี่น้องเอ้ย ดูน้ำพี่น้องน้ำขึ้นบักหลายหนึ่งพี่น้อง น่ะหน่อไม้กำลังหลายพี่น้องผมบ้านแมงดาหน่อไม้กำลังขึ้นหลาย บรรยากาศพี่น้อง นี่คือบรรยากาศพี่น้องนี่ โอ้ พูนพี่น้องที่พี่น้องแนมเห็นไปพูนพี่น้องพูตรงริมฝั่งต้องเห็นต้นตาลบ่พี่น้องพูนเด้อต้นตาลบ่ ที่แม่น้องดาพี่น้องแม่น้องดามีเงินแม่น้องดาก็อยากไปปลูกที่ไว้ตรงนั้นอยู่ฝั่งนั้นพี่น้องพูนเดี๋ยวแม่น้องดาสิซูมให้เบิ่งพี่น้องพูนนะ ถ้ามีเงินหรือว่าพูดถึงถ้าว่ามีเงินพูนพูนอยู่ต้นตาลพี่น้องเห็นบ่พี่น้องเห็นต้นตาลบ่ เห็นบ่ต้นตาลนะพี่น้องพูน ตรงนั้นมีกอไผ่ แม่น้องดามีเงินแม่น้องดาอยากปลูกบ้านไว้ริมต้นไม้ต้นนะพี่น้องนะริมนั่นเลย ดินแม่น้องดานะดิน เป็นสวนพี่น้องปลูกผักปลูก พริกมาปลูกผักยังไว้ตรงนั้นพี่น้องนะ แต่ว่าหน้าฝนนี่มันจะขึ้นหลายพี่น้องนี่ หน้ามันนี่พี่น้อง เมื่อวานซืนเขาเจ้าก็มาตึกสะดุ้งพี่น้องมาใส่มองใส่หยังโอ้ย ปลาหลายพี่น้องเลย นี่คือบรรยากาศพี่น้องนี่ อากาศ ทางฝั่งนี่ก็จะเป็นวัดพี่น้องคือพี่น้องเห็นนั่นแหละพี่น้อง ทางวังนี่ก็เป็นวัดใหญ่เป็นพระใหญ่พี่น้อง บรรยากาศ เงียบสงบค่ะพี่น้องเงียบคักเลยพี่น้องเลย สุดลูกหูลูกตาพี่น้องพุ่นนะ โอ้สุดลูกหูลูกตาปูนปูน บรรยากาศนี่พี่น้องมันจะเสียงนกเสียงหยังบรรยากาศดี ฝนเพิ่งจะหยุดตกพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้หน้าฝนพี่น้องเอ้ยไปใส่มาใส่ก็ลำบากพี่น้องเอ้ย บรรยากาศทางบ้านแม่องดา นี่ฝนตกค่ะก็หยุดเด้อพี่น้องเด้อแม่องดาก็เลยสิพามาเลาะเบิ่งพี่น้องนี่ ฝนตก ฝนตกแห้งอยู่เมื่อคืนพี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง ถ้าฝนบ่ตกพี่น้องเด็กน้อยเขาจะมานี่ เขาจะมาปีนต้นไม้ต้นหยังนี่พี่น้องนี่ นี่มากว่าหมากหยังพี่น้องนี่หมากว่าป่าพี่น้องเด็กน้อยเขาจะมากินพี่น้องนี่ นี่ตัวแดงๆอยู่พี่น้องเห็นบ่แดงๆนี่ บรรยากาศแบบบางดาพี่น้อง บรรยากาศ ลงสีขาวพี่น้อง
แม่น่าจะขาย ที่เกลืออาหาร
พี่น้องบรรยากาศ
แม่จ๋า
จ้ามืดครึ้มอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมืดมาอีกแล้วพี่น้อง
ที่เกลือ แม่ที่เกลืออาหารปลามันจะล้มอยู่แล้วอะ
มืดมาอีกแล้วพี่น้อง
มึงลงไปหาเพื่อนมึงเหรอ
นะมืดมาอีกแล้วพี่น้อง
โอ้มืดจริงเลยนะ เอาฝนเดี๋ยวฝนตกแล้ว
พี่น้องน้ำท่วมน้องจากสูงๆพี่น้องกลายเป็นต่ำพี่น้องน้ำท่วมไปถึงพี่น้อง โอ้
อีนี่ก็ไปหนังลูลีเลย โอ้ย
น้องบรรยากาศมึงดูพี่น้องเอ้ยฝนสิตกมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่จ๋ารับฉัน
ขึ้นมาอีกแล้ว
แม่จ๋า
จ๋า
ที่เกลืออาหารบามันแกว่งไปแกว่งมาน่ะ
เกลงไปเกลงมาเพราะ
มันเอียงมันเอียงอ่ะ
น้ำมันเยอะไงลูกน้ำเยอะมันเลยทำเป็นอย่างนั้น
ฝนตกหนักละมั้งก็ไม่ฝนตกหนักทุกวันเลย
ฝนตกทุกวันเลยอันนี้ก็มีแดดหน่อยหนึ่งพี่น้องแต่ว่า แดดครึ่งหนึ่ง ครึ้มครึ่งหนึ่งพี่น้อง
เยอะอันนี้มันเริ่มใหญ่กว่าเพื่อนโชคอันนี้มันเริ่มใหญ่กว่าเพื่อนเนี่ย เพื่อนหอ